เท่ากันเลยครับ3ฟอร์มหลังที่ฝากไว้แพ้2ชนะ1ล่าสุดพลาดท่าแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ให้กับทางด้านเพชรมั่งคั่งชอนาทีทองครับ จากสังกัดค่ายแสนสุขยิม เอาละครับ ทางด้าน มอสตาฟาครับ อีกหนึ่งนักชกจากอิหร่าน อย่างทางด้านมุมแดงก็ได้แสนเพชรครับ นักชก รุ่นพี่ร่วมสังกัดครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านเพชรไซมูล ยกที่1ครับท่านผู้ชมครับไทยกับอิหร่านครับ
มาชมกันเลยครับ คู่นี้ครับคู่ปิดท้ายรายการครับแต่ความมันยังไม่สิ้นสุดครับเอาละครับมอสตาฟา 1-2 แล้วก็หวดแข้งซ้ายตามครับ
ขยับเข้าหาทันทีครับเพชรไซมูล เป็นมวยที่รูปร่างสรีระค่อนข้างดีครับ
ขยับโยกเข้าหาเพชรไซมูล ขยับสับศอกเข้าไปครับทัดไปตรงๆครับแม่ จับเป้าได้แต่ยังไม่แตกครับยังเหนียวพอครับนะมอสตาฟา
สลับเข้ามานี่ครับดักด้วยแข้งหน้าครับเพชรไซมูล เอาเลยครับแต่ว่าดูครับ จังหวะค่อนข้างที่จะรวดเร็วครับมอสตาฟาในการทิ้งด้วยซ้ายเข้ามาเนี่ยโดนใบหน้าของเพชรไซมูลในน้ำกระจายครับ
เป็นนักมวยที่ออกหมัดได้ดีครับมอสตาฟา 1-2 ในแม่นยำครับ เพชรไซมูลพยายามเดินควบเดินจับอ้าวครับแทงขวาเข้าไปมอสตาฟาดันทิ้งลูกนี้ติดเชือกก่อนครับกรรมการแยกออกมาก่อน
ดันจากมุมสู่อีกมุมเลยครับ ขวาจากทางด้านเพชรไซมูล พยายามจะเตะเบรกเกมเสิร์ฟของทางด้านมอสตาฟาครับ
เล่นลูกยาวๆไปกับเพชรไซมูลครับ พยายามหาจังหวะสาดแข้งมอสตาฟาหัวแข้งขวาคืนอ้าวซ้ายตามเกี่ยวมาล้วงลำตัวครับทางด้านเพชรไซมูล
นี่ครับมาด้วยความมุ่งมั่นพอสมควรเลยครับทางด้านเพชรไซมูล ไม่ติดเล่นไม่ยิ้มไม่แย้มเลยครับเอาจริงเอาจังครับวันนี้ครับเพชรไซมูล
เป็นไฟบรรจงครับ ต้องตั้งใจพิเศษครับวันนี้ เอาละครับเพชรไซมูลก้าวเข้ามาเอาละโดนทิ้งขวาขึ้นมาจากมอสตาฟา
อะไรครับไม่ดวลเกี่ยวครับนี่ครับจังหวะแบบนี้ต้องระมัดระวังครับเกี่ยวแล้วต่อยหมัดตามของนักชกจากอิหร่านครับน่ากลัว
ครับยืนขาเดียวอันตรายครับต่อยขวาขึ้นมาเพชรไซมูลแหมจังหวะนี้ต้องวัดดวงครับเอาละครับมอสตาฟาต่อยซ้ายขวามา วูบวาบเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับ
ครับกระแทกด้วยหมัด 1-2 ครับ ขวามาเกี่ยวตัดทิ้งไม่ลงเอ้า ต้องรีบปล่อยออกมาครับธนมอสตาฟา
เกมอย่างละอุครับ เพชรไซมูลเดินหน้าลุยต่อเสียบขวาเข้าไปลัดล่างเอาไว้จากมอสตาฟาครับเอาครับลัดในแบบนี้ตีกันไม่ได้
กรรมการน้องแวกเพชรราชภัฏแยกออกมา แล้วก็หมัดชุดครับไล่ทุบเลยครับเสียบด้วยขวาจากธนาเพชรไซมูล ไปอีกทีครับ เอาละครับแยกครับแยก
วงในเริ่มเสียบเริ่มแทงได้เพชรไซมูลครับ ลูกเก่งมาแล้วอ้าว เดินเข้ามาอีกครั้งครับ ครับอุ้ยซ้ายขวาจากมอสตาฟาครับต่อย 1-2 ครับลัดล่างมาเสียบซ้ายคืน จังหวะยังกดดันครับมวยคู่นี้
พยายามจะตีเข้ามาอีกครั้งครับ แยกออกครับ เปิดเกมต่อครับทางด้านเพชรไซมูลพยายามจะเข้าในครับ เอาละครับแยกครับแยก
วงในตีไม่ชัดเจนครับ เดินหน้าดูแต่เพชรไซมูลมอตาฟาหนีไปอยู่ที่มุมแดงครับกดในมา ครับแต่งตัวนานเอาจนได้เพชรไซมูลแต่งตัวนานไปหน่อยครับแต่ยังเอาจนได้
เอาละครับหมดยกแรกครับ
Max Muay Thai.
ท่านผู้ชมครับ ในคู่ปิดท้าย ก็อยู่กับเราจนถึงคู่สุดท้ายเลยครับสำหรับทางด้านน้องสตางค์ครับแม็กลิงเกิล2020นี่ครับ สูงยาวเขาดีเอวบางร่างน้อยครับ อ่ะข้ามมาที่นักมวยบนเวทีกันบ้างครับเพชรไซมูลค่ายแสนสุขยิมครับนักชกจากยโสธร ดูจังหวะ เป็นมวยที่เข้าออกเร็วครับสำหรับนักชกจากอิหร่าน แต่ว่าเพชรไซมูลก็มาด้วยความนิ่งครับก็พยายามจะดักด้วยแข้งหรือเข่าครับ ตามต่อครับยกที่2พยายามจะเร่งเกมเข้าในแล้วครับทางด้านเจ้าเพชรไซมูล
นี่ครับยกแรกตีเข่าได้ยกนี้ก็หันมาใช้วิธีเดิมครับ มัดนายมามอตาฟาก็ดิ้นสุดชีวิตครับเอาแล้วครับเพชรไซมูลตีได้มาหนึ่งดอก
ไหลเข้าไปทีครับนี่ครับจ้วงเลยครับด้วยหมัดชุดเติมด้วยแข้งซ้าย จับรัดในมาพยายามจะ พลิกไม่ได้ครับเพชรไซมูลตีเลยครับ
ครับอย่างนวลเนี่ยครับกรรมการน้องแบ็คเพชรราชพัฒน์แยกออกมา เพชรไซมูลเดินหน้าควบต่อยกกาสูงก็เดินถึงตัวครับ
วันนี้มารัดกุมครับ อุปกรณ์การป้องกันตัวค่อนข้างดีครับนี่ครับแทงแล้วคา ตีย้ำเข้ามาอีกครั้งจากเพชรไซมูลครับ
นี่ครับลากมาตีแล้วกดมาเสียบจากเพชรไซมูลเอากรรมการสับมือเดินหน้าลุยต่อเอาแล้วหมัดขวามาเอามอตาฟาไปโดนต่อครับออกอาการเอียงครับ
ถอยล่นเลยครับ แม่จะถอยล่นเข้าที่ตั้งที่มั่นแต่โดนเสียบเสียบเสียบอีกเอาเลยครับนาทีทองของทางด้านเพชรไซมูลครับยังไงเสียบด้วยขวาอีกครั้งแล้วขวางเอาไว้ครับ
ครับลากเห็นเน้นตีเป็นหลักครับเพชรไซมูลโอ้ยมอตาฟาหันหลังให้ครับเอ้าเกิดอะไรขึ้นครับไม่สู้ครับตอนนี้
โอ้นี่ครับ หันหลังสารภาพเลยครับ โดนเข่าเข้าไปเนี่ยคงจะอิ่มหน้าดูครับ ไหวไม่ไหว อาการแบบนี้ไม่สู้ดีสารภาพเลยปิดเกมครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เรียกว่าแทงจนยอมครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่แหละครับวันนี้มาด้วยความเฉียบคมและเฉียบขาด สำหรับทางด้านเพชรไซมูลครับ มอสตาฟา โดนเข่าแล้วถอดใจ เห็นเข่าก็เหมือนเห็นระเบิดครับแบบนี้เข้าทางทางด้านเพชรไซมูลดูกระแทงครับ นี่ครับเสียบเข้าไปครับโอ้โหโดนลำตัวแล้วมันจุกท่านผู้ชม แทงหน้าบ้างแทงลำตัวบ้างครับนี่ครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวล่างสลับบนครับ นี่ครับแล้วตีขึ้นซอกคอเลยครับ โอ้ยอมเลยครับท่านผู้ชมครับทางด้าน Mostafa Rostamipor แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ให้กับทางด้านเพชรไซมูลไปครับไปบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, the bonus round. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus. Max มวยไทย Facebook Page. Alright, ladies and gentlemen, we have a winner by way of knockout, red corner, Petchsaimoon Kaaisansukgym. Alright, ladies and gentlemen, we'll be right back after a short break.
I kinda like.